เอานี่อันนี้เป็นข่าวจากคุณหมวดตีชูไทยวงศ์มีสำหรับผบ.ทบ.และผบ.ศบก.ทบ.ลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมคณะครูและนักเรียนพร้อมกับมอบทุนยังชีพเพื่อการศึกษาและก็มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนในโรงเรียนในพื้นที่เขตชายแดนเขตชายแดนบ้านเฮากับมีผู้แล้วทั้ง นครพนมหนองคายแถบ บึงกาฬแถบอันทั้งหนองบัวลำพูแถบจังหวัดเลยแต่ว่านี่เพิ่นลงไปจังหวัดเลยนะครับโดยมีพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกนะครับกองทัพลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพบปะให้กำลังใจคณะครูและเด็กๆนักเรียนโรงเรียนบ้าน บ้านคกบ้านบ้านคกงิ้วนะบ้านคกบ่มีรอเรือเด้คกงิ้วนะครับและโรงเรียนเพียงหลวงสิบแปดตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยได้มอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาอุปกรณ์กีฬาและอุปกรณ์การเรียนการสอนมอบขนมและไอติมนี่ล่ะมองมันนักนี่เพื่อเด็กๆไปใช้ประกอบการเรียนการสอนตามหลักสูตรของโรงเรียนปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้เพื่ออ่า ต้องการให้เด็กและเยาวชนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และก็ให้ห่างไกลยาเสพติดหวงแหนห่วงใยกองทัพบกโดยในการจัดการหาถุงยังชีพเพื่อการศึกษาและอุปกรณ์การกีฬาและสิ่งของที่จำเป็นอื่นๆในครั้งนี้เกิดจากกองกำลังสุร ศักดิ์มนตรีได้จัดกิจกรรม สุรศักดิ์มนตรีอาร์มี่รัน สองพันยี่สิบสี่ วิ่งนี้เพื่อน้องชายแดนครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมาได้มอบผ้าห่มให้กับนักเรียนผู้ปกครองและประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากอากาศหนาวเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับครัวเรือนปีนี้มันเศร้าหนาวแล้วนะตั้งเศร้าหนาวเพิ่นก็ยังใส่อยู่เด้ทางผลมันอากาศเย็นนะนะทางพลโทบุญศิลป์ได้อ่าอ่าพาดกลางแม่ทัพน้อยที่สองพลตรีณฤทธิ์โพยนอกผู้บัญชาการกองทัพกำลังสุรศักดิ์มนตรีผู้อำนวยการกองรักษาความมั่นคงภายในสองส่วนแยกหนึ่งพลตรีพุทธิวัฒน์สิริพงษ์พลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ยี่สิบแปดและผู้บังคับหน่วยในพื้นที่หน่วยราชการในพื้นที่ร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้โอ้สุดยอดดีเพราะว่าหยังวะติเพราะว่าอ่า บ้านเฮากันยังขาดแคลนหลายอยู่เด้ทหารเพิ่นก็ยังมองเห็นความจำเป็นนะครับของอ่าทั้งผบ.ทบ.ผบ.ศบก.ทบ.นะครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกับพี่น้องประชาชนที่เขาบอกว่าครูไม่ได้เข้าเวรนะครับทหารไปเบิ่งให้เด้ไปเบิ่งไปแย่งให้เด้พี่น้องนะครับอ่าเรื่องนี้เป็น การมองเห็นจากผู้บัญชาการทหารบกคือพลเอกเจริญชัยหินเทานี่แหละครับ นามสกุลหินเทาเนี่ยนามสกุลคนบ้านเฮาเด้นะครับจังหวัดขอนแก่นนี่แหละครับเอาสุดยอดรับสุดยอดนะครับความคิดการไกลของเพิ่นเบิ่งแย่งกับคนที่อยู่ชายแดนเบิ่งแย่งกับคนที่ ขาดตกบกพร่องทางด้านการกีฬาทางด้านการศึกษานิดๆหน่อยๆก็ขาดเด้เพราะว่าคนบ้านเฮาคนมีเงินมันต่างกันเด้ครับค่าของเงินต่างกันเงินบาทนึงเงินร้อยนึงต่างกันเด้เงินร้อยนึงกับคนมีเงินนี่โอ้ภาษาเงินร้อยว่าซั่นนะแต่ว่าคันคนบ่มีเงินนี่ร้อยนึงนี่โอ้หลายนั่นล่ะครับคือคือการมองเห็นของผบ.ทบ.นะครับอันนี้ขอชื่นชมนะครับ การที่จะมอบของดีๆให้กับนักเรียนเบิ่งเบิ่งจากรูปเนาะเบิ่งจากรูปน้อยๆเด็กน้อยนักเรียนนะครับใส่เสื้อผ้ากับพ่อพวไปแวนะครับได้กินไอติมยกมือไปแหวมานะครับดีแท้ๆนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่การข่าวจากผู้สื่อข่าวจังหวัดขอนแก่นนะครับ หมวดตีชูไทยวงบุญมีนี่แหละครับเพิ่นก็ส่งมาให้อ่านทุกมื้อเอ้าช่วงนี้ หกโมงห้าสิบแปดนาทีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังศักดิ์ไลน์กระจายข่าวนะครับนำข่าวเข้าเรื่องราวต่างๆมาบอกพี่น้องให้น้องฟังทาง แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ฟังบ่ทันก็ฟังทั้งศักดิ์ไลน์กระจายข่าวพิมพ์เข้าไปทั้ง Google นั่นแหละนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้ง อ่า YouTube ทั้ง Facebook นะครับท่านสามารถฟังย้อนหลังได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผอ.วินิตพิทักษ์สวรรค์ผมศักดิ์ชัยพัฒนาที่ปรึกษาผู้รายงานข่าว นะครับอานุภาพหานสุรีเป็นผู้ดูแลทางด้านเทคนิคและซอฟต์แวร์สำหรับวันนี้ไปละครับสวัสดีครับผม
น้ำดื่ม บี บี ทิพย์เพื่อนแท้แก้กระหาย ผ่านกรรมวิธี reverse osmosis ฆ่าเชื้อด้วยแสงอุลตราไวโอเลตบรรจุขวดปิดสนิท มีวันเดือนปีติดข้างขวด โทร ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด แปด